ต่อต่อ <laughs> เฮ็ดคลิปเบิดมือแล้วมื้อนี้เออนะคะค่อยขึ้นไลฟ์นะจ๊ะเออแม่จะพูดถึงเรื่องความดัง อ่า เรื่องความดัง ดังจริงๆ <laughs> อีหลาอุ๋งอิ๋งมันดังจริงๆค่ะ และนะคะ หลายคนหลายช่องทีวีต่างๆ อ่า เขามักจะใช้คำว่า อย่าล้อเล่นกับระบบอุ๋งอิ๋ง เออ อย่าล้อเล่นกับระบบอุ๋งอิ๋ง ทีนี้พวกเขาอ่ะ แค่โดนระบบอุ๋งอิ๋งนะเว้ย แต่ เอฟ ซี อย่างพวกคุณและช่องแม่หญิง หรือช่อง YouTube ก็แล้วแต่ บางช่องถ้ารักน้องก็นับเข้ามาก็แล้วกัน ถ้าช่องไหนจริงใจกับน้องก็นับเข้ามา พวกเราอยู่ในระบบแล้ว <laughs> คือเอาง่ายๆเลยคลิปนี้นะ พวกเราโดนระบบอุ๋งอิ๋งเล่นงานมาปีกว่าแล้ว พวกเราไม่เป็นอันกินอันนอน สิกินก็บ่ได้กินเต็มที่ <laughs> สินอนก็บ่ได้นอนเต็มที่ มันจะต้องตื่นเต้นตลอดเวลา เดี๋ยวคนนั้นมาบอกว่า โอ้ ตอนนี้น้องกำลังใส่ชุดญี่ปุ่น อ้าว แลนพะโวไปแว่ แหกอีตาตื่นขึ้นมา บางคนก็จะเดินตื่นขึ้นมา มันแลนมาเบิ่งคลิปได้ข่าวโน่นนั่น ไปเบิ่งไปเบิ่งมาตาแจ้งจ้ำ ไปนอนโตก็บ่หลับ นั่งสักพักก็ไปทำงานแล้ว ก็มีค่ะ นี่คือโดนระบบอุ๋งอิ๋งเล่นงาน เหมือนแม่หญิงนี่ไม่ต้องพูดถึง บ่ฮู้ข่าวอื่นเลยตอนนี้นะ ขนาดเหมือนที่แม่เคยพูดสุราษฎร์ยิงกันตาย สิบเอ็ด นัด กูยังไม่รู้เรื่องเลย ยิงกัน สามสี่ วันผ่านไปแล้ว ออกข่าวผู้น่าช่องอมรินทร์ทีวีเนี่ยช่องสามช่องเจ็ด ออกข่าวกันตะพึดตะพือ แต่ช่องพี่หญิงพารวยบ่ฮู้เรื่องเลยค่ะ เพราะอยู่ในระบบอุ๋งอิ๋งหมดแล้ว <laughs> เออ อยู่ในระบบอุ๋งอิ๋งหมดแล้ว ทีนี้ช่องแม่นี่จะมองว่าน่าสงสารก็น่าสงสาร เพราะเป็นช่องที่ไม่กล้าเอารูปอีหลามาขึ้นช่องแล้ว แม่ขอสารภาพและแม่ก็ขอบอกพวกคุณตรงนี้ ถ้าช่องแม่ไม่ได้เอารูปอีหลามา อย่าตำหนิแม่หญิงนะคะ แม่หญิงย่าน เออ หลังจากที่โดนรายงานแม่หญิงก็จะไม่กล้าอีกเลย แล้วก็จะพยายาม ถ้าไม่จำเป็น จะไม่เอาน้องมาขึ้นช่องเด็ดขาด นอกเสียจากว่าแม่จะโอนเงินให้เขาแบบนี้ค่ะ หรือวันเกิดอีหลา แม่ก็อาจจะเอารูปเก่าๆที่แม่เคยถ่ายกับน้องอะล่ะมาขึ้นนะ ถ้าไปดูดคลิปตรงนั้นไปดูดรูปตรงนี้มาโพสต์ในชุมชนแม่บ่ค่อยกล้าค่ะ ย่าน เออ ถ้าไผสิเบิ่งแม่ก็เบิ่งเพราะแม่หญิงนำเสนอเด้อ เออ อย่า อย่าคิดว่า ไม่เห็นมีอีหลาก็บ่ไปเบิ่งมีมีเหมือนกัน เอฟ ซี กลุ่มแบบนี้ก็มี ถ้าช่องไหนบ่มีหน้าอุ๋งอิ๋งเขาก็บ่เข้ามาเบิ่ง เป็นไปได้ที่ช่องแม่มีคนดูไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดผู้ติดตาม อันนี้แม่ก็ยอมรับ ไม่เป็นไร ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจ ถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจากคน ขอเพียง เอฟ ซี คอยเดินร่วมทาง คือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างมันดูมืดมน ว่าซ่าน เออ นะคะ ให้รู้ไว้เลยว่า ณ วันนี้ช่องแม่อยู่ในระบบอุ๋งอิ๋งเรียบร้อย รวมทั้ง เอฟ ซี ทุกคน แต่ละคนนี่แล่นหาแต่คลิปน้อง แม่ วันนี้น้องยังไม่ลงคลิป ไอ้คนนั้นก็ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้น้องไปไหน คิดถึง อืม บ่ร้องเพลงก็อยากเบิ่ง ให้มีคลิปให้ดูก็พอใจแล้ว เขาเอิ้นว่าเข้าอยู่ในระบบอุ๋งอิ๋งหมดแล้ว อ่า ส่วนคนที่แบบโดนระบบอุ๋งอิ๋งเรื่องงานก็พูดแล้ว ยอดสั่งช่องทีวีต่างๆก็ติดหนึ่งมาแรง เอ่อ คนไปดูช่องเขามากมาย เออ เหมือนร้านอาหารมุมปาก อืม คนก็ไปเบิ่ง โอ้ย เต็มไปเบิดเลย แล้วก็ทุกร้านล่ะที่อีลาไปน่ะ เพราะน้องดังจริงๆ วิถีคนดัง เออ นะคะ พวกเราคือคนที่อยู่ในระบบอุ๋งอิ๋ง อืม แต่ก่อนนี่ เฮาอยู่ในระบบ เอ่อ ทีวี อ่า ทีวี เราต้องไปหาดูทีวีช่องต่างๆ แต่เดี๋ยวนี้ ไปดูหนังดูหยังบ่เบิ่งแล้ว เบิ่งอีหล่า เอาอีกแล้ว หาวอีกแล้ว ไม่หาวอยู่สักพักหนึ่ง เอาอีกแล้ว เริ่มมีอาการแล้ว กินน้ำ กินน้ำซะยะพ่อยะแม่ อืม นะคะ แล้วแม่จะพูดให้ฟังเลย เหมือนเรามาทำข่าวอีหลาเนี่ย มันไม่ได้ง่ายนะ ไม่พูดจากใจจริงเลย การทำข่าวอีหลาอุ๋งอิ๋ง ไม่ง่ายเลย เราจะพูดยังไงให้ เอฟ ซี เข้ามาฟัง เพราะช่องแม่มันไม่มีหน้าปกน้อง มันยากยิ่งกว่า อ่า หลายคนที่เขามีหน้าปกน้องมาก มันง่าย อ่า เขาจะดูนานไม่นานไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยมันดึงคนเข้าไปดูได้เร็วมาก แต่แม่หญิงก็จะไม่ทำ เป็นแบบนี้ล่ะ ใครอยากมาดูก็มาดู แล้วแต่สิเมตตา เออ บ่เมตตาเบิ่งก็บ่เป็นหยัง นะลูกนะทุกคน อืม เอ่อ แล้วแต่ใครอยากจะมาดูเนื้อหาในคลิป อืม บ่อยากเอาหน้าไปมาขึ้น พอโดนแล้วมัน มันขยาด มันหวาดผวา เหมือนเราไปเจอคนยิงกันตายต่อหน้าต่อตาน่ะ มันช็อก แม่หญิงก็คืออารมณ์นั้นเลย แม่หญิงช็อกจากการโดนรายงานช่อง และแม่หญิงจะไม่กล้าแตะเอาอะไรของเขามาที่ช่องแม่เลย เออ แต่ถ้าแบบ เอ่อ เราให้เขา เอ่อ เราโอนมาอะไรให้น้อง ไปโพสต์ชุมชนได้ แต่ให้มาทำปก ไม่ทำ นะลูกทุกคนเนาะ เพราะว่าแม่จำเป็นต้องพูดทุกวัน เพราะมันก็อาจจะมี เอฟ ซี ใหม่เข้ามา เออ เขาอาจจะไม่เข้าใจ เขาจะบอกว่า โอ้ย ช่องแม่หญิงไม่ได้รักลูกอิงจริงหรอก ถ้ารักจริงทำไมไม่เอาน้องมา มา มา อ่า เขาเรียกว่าโปรโมท ใช่ไหมคะ แม่เคยคิด แต่แม่โดนเล่นงานไปแล้ว อ่า การโปรโมท เดี๋ยวนี้มัน มันเปลี่ยนไป คือแต่ก่อนน่ะ การทำช่อง YouTube ต่างๆ ช่วยกันโปรโมทยิ่งดี แต่บางทีมันอาจจะไปเข้าข้อกฎหมายของ YouTube ด้วย มันเข้ากฎ YouTube อ่า อย่าไปเอาคลิปเขามาลงในช่องเรา เออ ส่วนคนอื่นทำไมเขาเอาลงได้ล่ะ มีคำถามใช่ไหม เพราะเขาอยู่ในระบบเดียวกันแล้ว คือหมายความว่าเขาอาจจะได้ เขาเรียกว่าเป็นเครือข่ายนะ อืม อ่า เหมือน เหมือน เหมือนห้าง เหมือนห้างเซ็นทรัลแบบเนี้ย ห้างเซ็นทรัลแบบเนี้ย เอ่อ เขาก็จะมี เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นคือเป็นเครือข่ายของเซ็นทรัล เขาอาจจะมีการจด จดทะเบียนหรือมีสัญลักษณ์ เอ่อ อาจจะมี อ่า รายจ่ายให้เหมือนซื้อแบรนด์น่ะ อืม แม่ว่าอย่างนั้นน่ะ เออ เออ เขาอาจจะมีการจ่ายเปอร์เซ็นต์ อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไปของรายได้แต่ละเดือน อ่า สำหรับคนที่เขาทำไมเอาคลิปเอาอะไรมาลงได้แบบเนี้ยค่ะ เนาะ แต่แม่หญิงอ่ะ แม่หญิงไม่ได้เข้าระบบนั้น ถ้าแม่หญิงต้องไป อันนี้ อันนี้แม่ แม่สมมุตินะ อ่า แม่สมมุติ เพราะมันเคยมีคนมาเล่าแม่ฟัง เออ แล้วแม่ก็เลยสมมุติต่อไปเลยก็แล้วกัน แต่คนที่มาเล่าน่ะ เขาก็เล่าจริงๆนั่นแหละ อืม แต่แม่ก็จะสมมุติต่อไปว่า ช่องแม่ถ้าเกิดแบบต้องไปแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ไม่เหลือจ้ะ <laughs> เบิดแน่นอน กูได้นิดเดียวเอง เออ อันนี้ก็แม่ก็เลยหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ ไม่อยากให้ อ่า ต้องโดนรายงานอะไร เราก็ทำตามที่เราทำได้นะลูกทุกคนเนาะ อืม มันมีอยู่แล้วแหละ ถ้าสมมติเขา เอ่อ เขาจะมีระบบนั้น เขาก็ย่อมทำได้ เพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินทางปัญญา เออ เราเอางานเข้ามา เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายให้เขา แต่ทีนี้มัน มันมีอะไรเยอะแยะ มีอะไรมากมาย มีกฎ มีกฎกติกาหลายอย่าง แต่สมมุติว่า สมมุติว่า สมมุติว่านะลูก ถ้าเข้าไปอยู่ในระบบ สมมุติว่าเราเข้าร่วม เอ่อ ในพันธสัญญาของบริษัท อ่า บริษัทจะมีกฎห้าม ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎข้อเดียวกัน อ่า บริษัทพูดไปในทางที่ไหนเราก็ต้องไปกับเขา แล้วแม่หญิงเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ภายใต้คำสั่งของใคร เออ แม่หญิงเป็นคนนิสัยเสียตรงนี้แหละ ไม่อาจทรยศความคิดตัวเอง หรือในมุมมองที่ตัวเองมองเห็น ถ้ามันไม่โอเคแม่หญิงก็เห็นด้วยไม่ได้ นี่คือสันดานเลย เออ เพราะนั้นการถ้าแม่ต้องไปร่วมกับใคร เอ่อ ต้องไปอยู่ภายใต้กฎระเบียบของใครอย่างเนี้ย แม่ไม่ทำ อืม ถ้า ถ้าสมมุติ อ่า ห้าม เอ่อ คนในบริษัททะเลาะกัน ห้ามเข้าไปยุ่งนะ อ่า ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ โอ้ยตายเลยทีนี้ ถ้าเกิดมีคนด่าอีหลาอีก กูคือสิปกป้องลูกบ่ได้แล้ว เพราะกูต้องไปใต้ อยู่ภายใต้กฎระเบียบของเขาไปแล้ว อันนี้สมมุตินะคะ สมมุติ เออ แม่หญิงคิดอย่างนี้ และแม่หญิงก็เออ อยู่แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ดีแล้วไม่ใช่ดีเหมือนกัน ดีที่สุดแล้วจ้ะ เออ อยากจะทำคลิปอะไรก็ทำ อยากจะพูดถึงประเด็นไหนเราก็พูด แต่ไม่ได้ว่าไปใส่ร้ายใคร แต่เราก็เอาจากเหตุการณ์จริงๆนั่นแหละมาพูด แต่บางทีสำหรับคำว่าบริษัท สมมุติว่าบริษัท อ่า ผู้บริหารเขารู้อยู่ว่าคนของเขาโกง อ่า ถ้าเราอยู่ในบริษัทเราพูดได้ไหมเราพูดไม่ได้ บริษัทเก็บเป็นความลับอ่าจะไม่ให้ข้างนอกรู้ว่า ข้างในนั้นโกงกันสนั่นหวั่นไหวแล้ว หลักการเดียวกันลูกเออเฮาอยู่นอกบริษัท อยู่นอกกฎระเบียบดีกว่า เพราะแม่เป็นคนที่ ดื้อ อืม เหมือนวันนี้อยากจะคุยเรื่องอีหลาอยากสิปกป้องอีหลาอืม อยากวิพากษ์วิจารณ์จากสิ่งต่างๆที่เราไปท่องโซเชียล หรือจากการคอมเมนต์ของ เอฟ ซี ที่พวกเขาไปดู แม่ก็มาอ่าน อ่า เอฟ ซี ที่คอมเมนต์อ่านเสร็จแม่ก็ต้องไปดู ว่าที่เขาคอมเมนต์ใช่ไหมอ่าเมื่อแม่ไปดูแล้วจากการคอมเมนต์แล้วเหตุการณ์ที่เขาพูดมันจริงแม่ก็มาทำข่าวนะคะ ก็คลิปนี้นะแม่จะบอกว่า เอฟ ซี อีหลาแม้กระทั่งช่องแม่ พวกเราอยู่ในระบบอุ๋งอิ๋ง จริงๆตื่นเช้ามานี่ก็หาข่าวอุ๋งอิ๋งก่อนสินอนก็หาข่าวอุ๋งอิ๋งยิ่งกว่าติดทีวีสมัยก่อนอ่าหนังจักจักวงวงน่ะควานฟ้าหน้าดำสงสารแต่แม่ปลาบูอาศัยอยู่ในฝั่งคงคานางเอื้อยเป็นลูกกำพร้าเนี่ยเห็นไหมคะแต่ก่อนเขาก็จะติดทีวีตอนนี้แต่ก่อนเขาใช้คำว่าติดทีวีเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแคปชั่นแล้วอยู่ในระบบอุ๋งอิ๋งอ่าส่วนรายการทีวีเขาเอ่ยว่าโดนระบบอุ๋งอิ๋งเล่นงาน <laughs> เออและหรือบางคนก็อยากมีผู้ติดตามอ่าโอ้มาทำข่าวอีหลาก็น่าอ่าท้าทายเลยว่าเนี่ยภายในสามวันถ้ามีผู้ติดตามหนึ่งหมื่นอ่าสิให้ทิปอีหลาให้มาไล่อีหลาหรือซื้ออะไรให้อีหลานี่เขาเอ่นว่าอ่าโดนระบบอีหลาเล่นงานโดนระบบอุ๋งอิ๋งเล่นงานเขาก็มีผู้ติดตามเยอะจริงๆหลักการเดียวกันนะคะแล้วก็ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะเขาไม่ได้โง่อันนี้แม่พูดได้เลยเพราะพวกเขาโดนหลอกมาก็ไม่น้อยแม่ก็เห็นใจเห็นใจเอ่อเจศูนย์หนึ่งเจศูนย์สองเหมือนลูกปุ๊เนี่ยลูกปุ๊ผู้ติดตามผู้ติดตามเจ้าแม่ก็สองแสนกว่าแล้วทำไมจะไปติดตามลูกปุ๊ให้แม่สักสองร้อยไม่ได้ใช่หรือไม่ได้จริงๆค่ะลูกปุ๊ก็มาหาแม่เป็นอาทิตย์แล้วผู้ติดตามแล้วร้อยสี่สิบเองตอนมาก็ร้อยสามสิบผู้ติดตามลูกปุ๊เพิ่มขึ้นมาแค่สิบห้าคนจากช่องแม่สองแสนกว่าเห็นไหมคะ เอฟ ซี อีหลานี่บ่ธรรมดาเด้ค่ะเขาระวังมากแต่แม่ก็เชื่อว่าพวกเขาก็จับตามองอยู่ถ้าลูกปุ๊เป็นคนดีนะ เดี๋ยวพวกเขาก็คงไปติดตามเอง แต่ลูกปุ๊มันก็น่ารักอยู่ มันบอกไม่เป็นไรหรอกครับแม่ ชิวๆมันว่า มันคือมันทำใจแล้วน่ะ แปลกนะ แม่ดูหลายคนผู้ติดตามเขาก็เพิ่มขึ้น ลูกปุ๊ทำไมมันไม่ถึงสองร้อยสักที เออ นางก็พยายามโพสต์อีหลาอยู่ แต่ว่ามันยังไงวะเนี่ย สงสัยต้องให้ลูกปุ๊ท่องคาถาโอมอุ๋งอิงแล้วแหละ หรือว่ามันท่องหรือยังวะ อืม นะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้แม่พูดว่าพวกเราอยู่ในระบบอุ๋งอิงแล้ว สิกินสินอนสินางกับอุ๋งอิงทั้งนั้น อืม ทุกกระแสดราม่า ทุกการบูลลี่ มันอยู่ในสายตา เอฟ ซี หมดเลย แต่พวกนั้นมันก็หน้าด้านหน้าทนเหมือนกันนะ มันรู้ว่า เอฟ ซี ล่ะ มากมายที่คอยปกป้อง คอย เขาเอ่ยว่า วิ่งชนน่ะ เออ โต้กลับแบบนี้ แต่มันก็ยังแซะยังด่ามุมโน้นมุมนี้ โอ้ แสดงว่าพวกมันก็มีไม่น้อยเหมือนกัน ที่จะทำลายลูกอุ๋งอิง นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ช่องแม่หญิงยังอยู่ และแม่หญิงก็ยังคงทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ อืม คนอาจจะชอบบ้างไม่ชอบบ้าง หาแต่ดราม่า อ่า เอาแต่ดราม่ามาคุย น่าเบื่อ ไม่เป็นไรเบื่อก็ไม่ต้องเข้ามาก็แค่นั้นจบเคลียร์เนาะ เอาแต่คนที่อยากฟัง เออ บางคนเขาแบบเขาไม่มีช่องไง แม่คิดแบบนี้นะ ทำไมแม่จึง จึงมาพาพวกคุณด่า เอาเป็นว่าแม่ด่าเองก็แล้วกัน เพราะแม่รู้ว่าพวกคุณก็อยากให้แม่พูดแบบนี้ล่ะ เพราะพวกคุณพูดไม่ได้ พอไปพูดมันก็บล็อกตามช่องต่างๆ ที่เป็นคนของเขา แต่มาหาแม่ อย่างน้อยแม่ก็พูดแทนพวกคุณได้ พวกคุณก็แฮปปี้ อาจจะมีไม่เยอะ แม่ก็ขอบคุณนะลูกนะ แล้วเจอกันจ้า สวัสดีค่ะ เอ๊ะ จะขึ้นไลฟ์ดีไหมนะ <laughs>